สวัสดีค่ะ เอาล่ะทุกคน วันนี้เราก็ได้รื้อบ้านครั้งใหญ่นะคะ ทุกคนเห็นนู่นไหม ตรงนู้นอะจะเป็นเพดานนะ เพดานฝ้าทุกคน คืออยู่มานานๆแล้วมันก็จะเป็นดำๆอะ วันนี้เราก็ได้ทำการเตรียมความพร้อมนะทุกคนก็คือเก็บบ้านครั้งใหญ่นั่นเอง เพราะว่าเราจะซื้อสีมาทานะทุกคนไม่ไหว เนี่ยอยู่นานๆแล้วมันก็เป็นแบบ เป็นเหมือนแบบเชื้อราหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะทุกคน แต่ว่าเราจะไปถามช่างก่อนว่า ช่างสีนะทุกคน ก็คือไม่มีเวลานะ เราต้องซื้อสีมาทาเองนะทุกคนก็จะทาแบบถูๆไทยๆอะเนาะ ก็คือมันขึ้นหมดเลยอะทุกคนดูดิ ดู ใครที่พักหอแล้วเป็นเหมือนเราบ้าง ถึงแล้วค่ะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าจะมีสีหรือเปล่านะ ไม่รู้เขาจะมีสีให้เราไหม มีสีทาบ้านไหมคะ สี
สีน้ำหรือสีน้ำมัน
สีน้ำ
แกลลอนได้ไหม
ได้เอาเลยไหนขอดูหน่อยได้ไหมคะ มันอันนี้มันใหญ่ไป นี่สีน้ำ สีน้ำโอเค สีขาวนะ โอเค ทุกคนอันนี้แหละ ประมาณนี้ก็น่าจะพอ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวคุณป้าเขาไปหาไม้มาให้เราต่อเดี๋ยวโอเค ทุกคนอุปกรณ์ของเราก็แค่นี้ ตอนนี้เราก็ <laughs> ได้ซื้อสีเป็นที่เรียบร้อยนะคะกำลังจะกลับบ้านแต่ประเด็นก็คือไอ้ท่อยาวๆเนี่ย เราจะขี่กลับยังไง ทุกคนมาถึงห้องแล้ว เป็นการเก็บบ้านครั้งยิ่งใหญ่นี่คือผู้ช่วยของเรา หันมาสิ โอเคไหนถังสีอยู่นู่นนะทุกคนไปเดี๋ยวเราเริ่มไปจัดการกันก่อนดีกว่าดู ต้องใช้มีดไหม จุ่มอย่างนี้เหรอ จุ่มอย่างนี้ไปเลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะลองดู
จุ่มอย่างนี้ไปเลยนะมา
ใช่มั้งไม่รู้ไม่เคยใช้จุ่มจุ่มนี้ไปแหละเดี๋ยวมันก็ทั่วๆกันเอง
เดี๋ยวเคาะก่อน มันจะติดตรงนี้ เดี๋ยวนะ โอเค
เดี๋ยวมันก็ทั่วกันเอง
ไป โอ้ก็ยากเหมือนกันนะ
ใช่
โอ้หล่นอีกแล้ว ห้ามให้มันโดนตรงเนี้ย ไม่งั้น หล่นเต็มพื้นเราแน่เลยดูดิ
อืม
ให้ดูกล้องตรงพื้นอะเอานี่เหรอ เห็นไหม
โห
ทุกคนเราไม่รู้ว่าสีมันจะกระจายออกมา มันติดมือไปหมดเลย มันต้องใส่เสื้อแขนยาวอะ โอเคค่ะทุกคน นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือ สรุปทาทั้งหมดเลย หมดทั้งห้องเลย ไอตัวอะไรนะ ไอ้ดำๆอ่ะก็หายไปละ เหนื่อยมาก จัดของเอาขึ้นตู้หมดเลยค่ะทุกคน ก็ขาวอยู่เนาะ ขาวไหม ขาวแหละ <laughs> อันนี้ก็คือของที่จะต้องเอาไปเก็บนะคะ แล้วก็มีบางส่วนที่เก็บขึ้นตู้แล้วด้วย โอเค ขาก็เลอะพื้นก็เลอะไปหมด เดี๋ยวต้องมาจัดการค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เหนื่อยมาก